ข่าวด่วนครับทุกคน เอิ้นฮักนางเอกน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ S1 Music ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้มีการแชร์ครับ เพลงของทางด้านพ่อลูกนะครับ ติดทั้ง 2 อันดับเลยก็ว่าได้ครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเป็นอันดับที่ 1 นะครับ ของแหล่งรวมเพลงฮิต by MS MCN นะครับ ต้องบอกได้ว่า โอ้โห อันนี้เขาก็เป็นแหล่งรวมจัดอันดับเพลงดังเลยนะครับทุกคน เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในท็อป 20 เป็นอันดับที่ 1 ครับ แล้วก็ยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ มาเป็นอันดับที่ 2 ครับ เรียกได้ว่าติดชาร์ตทั้ง 2 คนเลยนะครับสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนตอนนี้เรียกได้ว่าตั้งแต่ขึ้นชาร์ตระดับโลกนะครับ และตอนนี้นะครับชาร์ตในเมืองไทยเนี่ยกำลังทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่ลูกทุ่งออนไลน์นะทุกคน ลูกทุ่งออนไลน์เนี่ยก็เป็นแหล่งรวมเรียกได้ว่าเป็นเรดิโอนะครับที่ให้คนเนี่ยขอเพลงกันเข้าไปครับ แล้วก็จัดชาร์ตนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับลูกทุ่งออนไลน์เนี่ยเอิ้นฮักนางเอกน้อยมาเป็นอันดับที่ 1 นะครับ และล่าสุดก็คือนะครับนี่เลย S1 Music ครับทุกคนได้จัดอันดับครับทุกคนอันดับที่ 1 เอิ้นฮักนางเอกน้อย อันดับที่ 2 ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะครับ อันดับที่ 3 บอกคนชั่วนะครับทุกคนแล้วก็อันดับที่ 4 เนี่ยบักสมองน้อย อันดับที่ 5 ก็คือเอาเปล่านะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับทุกคนชาร์ตแต่ละเพลงเนี่ยก็คือกำลังแบบไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย แซงหน้าไปแล้วครับ แซงหน้ามาเป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับสำหรับ S1 Music นะครับนะ ซึ่งนะครับทุกคนทางแหล่งรวมเพลงฮิตเนี่ยเขาก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าท็อป 20 เพลงลูกทุ่งประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้มีเพลงใหม่เข้าชาร์ต 2 เพลง นั่นก็คือเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับแล้วก็เพลงปิดปี้ปิดนะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนั่นเองครับทุกคนเขาจะจัดอันดับเนาะทุกๆ สัปดาห์นั่นเองนะครับนะส่วนคนลูกทุ่งนะทุกคนวันเสาร์นี้นะครับเราได้ทราบกันแน่นอนสำหรับการขึ้นชาร์ตของคนลูกทุ่ง ซึ่งอุ้มอิ้มนะครับก็ไปจัดรายการนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับที่คนลูกทุ่งเนาะแล้วก็ทางคนที่เขาจัดอันดับเนี่ยเป็นดีเจพัทนะครับเป็นคนจัดอันดับนะครับแต่ว่าอุ้มอิ้มคิดว่า ไม่พลาดแน่นอนนะครับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นชาร์ตมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าโอ้โหเพลงมาแรงมากๆ แล้วก็ถูกขอในทุกๆ ช่วงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะชาร์ตแต่ละชาร์ตนะครับเขาก็จะวัดกันที่คนเนี่ยไปขอมากที่สุดในช่องของเขาในเพจของเขาแล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดนั่นเองครับทุกคนซึ่งไม่พลาดเลยที่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะถูกขอมากที่สุดในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าฮอตมากจริงๆสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกได้ว่าเพลงนี้เนาะท้าทายความสามารถน้องมากๆ แล้ววิมข่าวกระแสได้พูดในหลาย ๆ คลิปนะครับว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีความมหัศจรรย์ครับในเรื่องของเสียงร้องต่างๆ ในเรื่องของการจำเนื้อนะครับทุกคนดูว่าโอ้โหถ่ายรูปไปรับทิปไป จำเนื้อเพลงไปด้วยนะครับทุกคนน้องเนี่ยทำได้ยังไงเนาะเป็นคนที่มีความพิเศษแล้วก็1ในล้านจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะด้วยความสามารถน้องก็ถือได้ว่าปังมากๆครับทุกคนอันดับโลกเนี่ยติดมาแล้วนะครับสำหรับวิดีโอยอดนิยมอันดับที่17นะทุกคนไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจากอันดับที่89ใช่ไหมตอนแรกที่เราเนี่ยลุ้นกันทุกคนมันมหัศจรรย์ยังไงมหัศจรรย์ตรงที่2ชั่วโมงติดในมาแรงนี่แหละ2ชั่วโมงติด15ในมาแรงครับที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วอิ่มข่าวกระแสเนี่ย โอ้โหได้ติดตามมาตลอดเลยพอขึ้นชาร์ตมาเรื่อยๆเนาะไต่มาถึงอันดับที่1จนทำให้นะครับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักวิพากษ์วิจารณ์ณที่นี้คือวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเสียงร้องน้องว่ามันเพราะมากมายเหลือเกินเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกทั่วประเทศเลยนะครับชื่นชมอุ๋งอิ๋งชื่นชมทีมงาน production ต่างๆชื่นชมทีมงานถ่ายทำต่างๆครับทุกคนสำหรับโอ้โหเรียกได้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ปลื้มใจแล้วก็ประทับใจกันไปตามๆกันกับอันดับโลกที่ติดมาแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีจริงๆและตอนนี้เรียกได้ว่าแต่ละสำนักแต่ละชาร์ตต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็ได้มีการแบบว่าจัดอันดับเรื่อยๆเนาะเพจอุ้มอิ่มจะจัดอันดับดีไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยซินะครับเพราะว่าคือถ้าจัดอันดับของน้องก็ต้องขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะในเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะนะครับทุกคนเราก็เรียกได้ว่า เป็นเพลงที่อุ้มอิ่มชอบดีกว่า นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงไหนก็ได้ที่อุ๋งอิ๋งร้องนะครับนะ <laughs> ก็ต้องเอาแบบนั้นเลยนะครับทุกคนเนาะก็โอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยดังไม่หยุดจริงๆนะครับแล้วก็เหล่าบรรดานะครับบรถแห่หมอลำต่างๆก็ได้มีการออกมาร้องไปล่าสุดครับทุกคนนางเอกของอีสานนครศิลป์ก็นำเพลงนี้นะครับ ไปร้องบนเวทีอีสานนครศิลป์ครับทุกคนเรียกได้ว่าพอออกไปร้องปุ๊บได้รับเสียงกรี๊ดหนักมากด้านหน้าเวทีนะครับนั่นก็คือน้องบีนั่นเองเนาะซึ่งกำลังโด่งดังเลยตอนนี้เอาเพลงของอุ๋งอิ๋งนี่แหละเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับไปร้องบนเวทีครับน่าจะเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่แกะเพลงเนาะเพราะว่าทางด้านเฮียหน่อยเนี่ยเขาก็สนิทกับทางด้านบอสโจอยู่แล้วในเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเพลงต่างๆเขาก็น่าจะคุยกันได้แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้อีสานนครศิลป์ถือว่าได้เปรียบมากๆนำเพลงนี้ไปร้องนะครับกระแสดีมากๆเลยนะครับคนก็คือมาให้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับตีแผ่ไปยังวงการรถแห่ครับตอนนี้อย่างที่ได้บอกกันว่าบางรถแห่เนี่ยเจ้าภาพขอมาก็ต้องจัดให้ได้ใช่ไหมครับเจ้าภาพเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงค่อนข้างที่จะเยอะอย่างรถแห่ล่าสุดที่ไม่ได้นำเสนอข่าวไปนะครับสุรพลซาวใช่ไหมครับที่เจ้าภาพเนี่ยขอเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเดี๋ยวนั้นเลยบอกต้องได้ต้องได้ต้องได้นะครับทางอาจารย์นักดนตรีเนี่ยก็ได้แกะณตอนนั้นเลยแล้วก็ ศิลปินเนี่ยก็โอ้โหเอาเนื้อมาร้องให้เจ้าภาพจนได้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยตีแผ่ไปทุกๆวงการแล้วสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับแล้วก็วันนี้ขอแสดงความดีใจกับน้องอีกหนึ่งรอบด้วยกันแล้วกันนะครับกับการขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ S1 Music นะครับทุกคนซึ่งเป็นการจัดอันดับที่ได้มาตรฐานเนาะแล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิ๋งคือแซงหน้าเพลงอินดี้หลายเพลงมากๆต้องบอกว่าส่วนมากเลยค่ายเนี้ย ที่เขาจัดอันดับออกมาเนี่ยคือค่ายที่ เป็นเพลงลูกทุ่งอินดี้แต่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยของบอสโจยังเป็นอินดี้นะแต่ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นหมอลำจ๋าเลยนะครับที่ได้ไปขึ้นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหปรากฏการณ์เพลงอินดี้ตอนนี้คือ เอาเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งกันแทบจะทุกค่ายเลยก็ว่าได้แทบจะทุกเพจกันเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่ทำข่าวแล้วก็จัดอันดับเพลงดังต่างๆครับทุกคนเนาะซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็เห็นด้วยนะกับ การที่วงการอินดี้วงการลูกทุ่งอินดี้เนี่ยนำเพลงหมอลำไปยกระดับนะครับให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งของเพลงลูกทุ่งอินดี้อ่ะเพราะว่าตอนนี้หมอลำเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหชาวโลกให้ความสนใจมากๆคน ทั่วโลกนะครับให้ความสนใจมากๆนั่นเองครับทุกคนถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้สำหรับหมอลำแล้วก็เพลงหมอลำนะครับโดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะครับขนาดท่านผู้ว่าเนาะกทมก็ยังได้ออกมาชมเลยขอบคุณน้องนะครับที่น้องเนี่ยมอบความสุขให้กับประชาชนชาวไทยนั่นเองครับก็ดีใจด้วยแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนาะคนก็อยากมาขายของในงานหมอลำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งและก็บอสโจหน่อยนะครับที่เพลงเนี่ยขึ้นมาโอ้โห2อันดับกันเลยทีเดียวพ่อลูกนะครับปังไม่หยุดจริงๆแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ